Astro Manifestation ดาวเคียงฝัน Feel Whisper เสียงเบาๆจากใจที่อาจเปลี่ยนทั้งสนามพลังของคุณ เพราะเสียงที่เบาพอจะได้ยินเฉพาะคนที่พร้อมจะฟัง Feel Whisper EP ยี่สิบแปด เมื่อคุณไม่พูด แต่หัวใจของคุณยัง Manifest เขาอยู่ เพราะความสัมพันธ์ลึกจริงเริ่มจากสนามพลัง ไม่ใช่บทสนทนา ในความสัมพันธ์ของคนรัก ไม่ว่าจะเป็นคู่ที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานาน หรือเพิ่งเริ่มต้น ความสัมพันธ์ ความเข้าใจไม่ได้เกิดขึ้นจากคำพูดเสมอไปค่ะ หลายคู่นั้นคุยกันทุกวัน แต่ก็ห่างกันมากขึ้น ขณะที่บางคู่ไม่ได้พูดอะไรเลย หรือไม่ได้พูดมากเลย แต่กลับเข้าใจกันลึกซึ้ง เหตุผลนั้นบางครั้งนั้นไม่ใช่เพราะเรื่องของคำพูดค่ะ ไม่ใช่ความเห็นที่ไม่ตรงกัน แต่มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นเพราะสนามพลังของทั้งคู่นั้นแตกต่างกันค่ะ คลื่นพลังของเขากับของเราจึงอาจจะกำลังส่งไปคนละทิศคนละทางก็ได้ค่ะ ในทุกการอยู่ใกล้ การมองตา หรือแม้แต่การเงียบใส่กัน เราอาจจะกำลังปล่อยพลังบางอย่างออกไปโดยไม่รู้ตัว และนั่นแหละมันคือการ manifest ความสัมพันธ์ค่ะ คุณกำลังปล่อยคลื่นอะไรไปในความเงียบของคุณบ้างคะ คลื่นนั้นอาจจะเป็นคลื่นที่ต้องการให้เขาเข้าใจคุณ โดยไม่อธิบาย หรืออาจจะเป็นคลื่นของความคาดหวัง ว่าเขาควรจะรู้ใจคุณบ้าง หรือมันอาจจะเป็นคลื่นของความกลัว กลัวว่าเขาไม่ได้รักคุณเท่าเดิมแล้ว ทุกอย่างที่คุณรู้สึกอยู่ข้างใน มันกำลังกลายเป็นพลังที่แผ่ออกไปในสนาม มันเป็นการ manifest ความสัมพันธ์แบบไม่รู้ตัวค่ะ แล้วความต่างของพลังมันคืออะไร คนสองคนอาจรักกันมาก แต่มีพลังหลักคนละแบบ ยกตัวอย่างสัก สองสาม เคสให้พวกเราเห็นภาพนะคะ เช่น ถ้าหากคู่พลังระหว่าง Will Power กับ Subconscious เป็นคนรักกัน สังเกตนะคะ ถ้าใครคนหนึ่งมี Will Power ที่เด่นมากหรืออยู่อันดับหนึ่ง ในขณะที่อีกคนหนึ่งมี Subconscious อยู่อันดับหนึ่ง ชัดเจนค่ะ คู่นี้เป็นคู่ที่เรียกว่าเป็นคู่คนละขั้ว เมื่อ Will Power คือความชัดเจนในทันที ต้องมาปะทะกับ Subconscious ซึ่งเป็นพื้นที่เงียบก่อนที่จะพูด คู่แบบนี้ค่ะ คนหนึ่งต้องการการสื่อสารที่ชัดเร็ว และที่สำคัญตรงประเด็นค่ะ ในขณะที่อีกคนต้องการเวลา ความลึก และความรู้สึกที่ตกผลึกก่อนที่จะแสดงออกค่ะ หากไม่รู้ทันพลังของกันและกัน Will Power จะตีความว่า ถ้าเธอเงียบ แสดงว่าเธอไม่มีคำตอบ แต่ในขณะที่ Subconscious จะรู้สึกว่า ถ้าเขาเร่งฉันขนาดเนี้ย ฉันไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้อย่างปลอดภัยแล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดทั้งคู่เข้าใจว่าคลื่นของเขาและเรานั้นสั่นในจังหวะไม่เท่ากันตั้งแต่แรก เราจะหยุดพยายามลากอีกคนให้เข้ามาในจังหวะของเราค่ะ แต่เราจะเริ่มปรับจังหวะของพลังให้สื่อสารกันได้มากขึ้น การ manifest ความสัมพันธ์ในคู่นี้จึงไม่ใช่การเร่งให้พูด หรือให้เข้าใจในทันที แต่มันคือการตั้งสนามให้มีความเงียบปลอดภัยสำหรับ subconscious และตั้งเจตนาให้ชัดพอสำหรับ will power ว่าเรายังอยู่ตรงนี้ will power ไม่จำเป็นต้องยอมลดความต้องการ แต่สามารถใช้พลังของความนิ่งแทนพลังของความเร็ว เพราะความนิ่งก็สามารถสร้างพลังในการ manifest ได้ ถ้าเจตนาชัดค่ะ ในขณะที่ subconscious ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นคนพูดเก่ง แต่สามารถบอกขอบเขตของตัวเองได้อย่างนุ่มนวล เพราะการสื่อสารไม่ใช่การพูดทั้งหมด แต่คือการส่งคลื่นที่ซื่อสัตย์ออกไป และเมื่อทั้งสองเข้าใจว่าพลังที่ต่างกันไม่ต้องเหมือนกัน แต่ต้องไม่ทำลายกัน ความสัมพันธ์นี้จะกลายเป็นสนามที่ขยายศักยภาพของกันและกัน ไม่ใช่สนามที่กดทับอีกฝ่ายให้เล็กลงค่ะ มาดูอีกคู่นะคะ คู่ Cosmic Flow กับ Heart ค่ะ คู่นี้เสมือนกับความลื่นไหลอิสระ ต้องมาปะทะกับความรักที่ต้องการความมั่นคงค่ะ คู่แบบนี้คนหนึ่งจะโอบรับโลกอย่างยืดหยุ่น เปลี่ยนแปลงง่ายเหมือนคลื่นน้ำ ในขณะที่อีกคนโอบรับโลกอย่างอบอุ่น ชัดเจน และต้องการจังหวะสม่ำเสมอเหมือนการเต้นของหัวใจค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นเมื่อ Heart อยากได้คำยืนยันแบบเดิมทุกวัน ในขณะที่ Cosmic Four ไม่สามารถแสดงออกแบบเดิมได้ทุกวัน เพราะคลื่นของเขาขยับไปตามสภาพแวดล้อม อารมณ์ หรือแรงดึงดูดจากสิ่งรอบตัวค่ะ Heart อาจรู้สึกว่า วันนี้เขารักเราน้อยลงหรือเปล่าอ่ะ ส่วน Cosmic Four กลับรู้สึกว่า ทำไมต้องจับฉันไว้แน่นขนาดนี้ด้วย หากรู้ไม่ทันกัน การ Manifest ความรักของ Heart จะกลายเป็นพลังรั้ง และของ Cosmic Four จะกลายเป็นพลังหนี แต่ถ้ารู้ว่าคลื่นที่ต่างกันนั้นสามารถที่จะเต้นร่วมกันได้ ถ้าไม่บังคับให้คลื่นใดนั้นหยุดนิ่ง ทุกอย่างจะเริ่มเปลี่ยน Heart อาจไม่ต้องการความสม่ำเสมอแบบตายตัว แต่แค่ต้องการความมั่นคงในพลังที่ยังอยู่ แม้รูปแบบจะเปลี่ยน ในขณะที่ Cosmic Four ไม่ต้องละทิ้งธรรมชาติของตัวเอง แต่สามารถส่งสัญญาณเล็กๆที่บอกว่า ฉันยังอยู่แม้รูปแบบการอยู่นั้นจะเปลี่ยนไป ลองมาดูนะคะ คู่นี้การ manifest ความสัมพันธ์คือการปรับคลื่นไม่ใช่ควบคุมคลื่นค่ะ ไม่ต้องทำให้เหมือนกัน แต่ต้องรับกันได้ในจังหวะที่ต่าง บางวันคลื่นอาจแรง บางวันเบา แต่ถ้าใจยังรู้ว่าเขายังอยู่ตรงนี้ ความสัมพันธ์นี้จะกลายเป็นพื้นที่ที่ไหลลื่นที่ไม่ละทิ้งกัน นั่นคือการ manifest ที่ทรงพลังที่สุดค่ะ เพราะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอีกฝ่าย แต่มันให้ที่ทางกับอีกฝ่ายหนึ่ง ในสนามที่ทั้งสองนั้นยังอยากอยู่ต่อในความสัมพันธ์นี้ค่ะ การ manifest ที่แท้จริงไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนอีกคนให้เป็นอย่างที่เราต้องการ ในความสัมพันธ์ หลายครั้งที่เราพยายาม manifest เพื่อให้เขากลับมา ให้เขาเข้าใจเรา ให้เขายอมรับในแบบที่เราเป็น หรือให้เขาปรับตัวเพื่อให้ความรักนั้นเดินต่อไปได้ แต่เมื่อเราทำแบบนั้นโดยที่ไม่ได้สังเกตเลยว่า คลื่นที่เรากำลังส่งออกไปนั้นเป็นคลื่นของความต้องการควบคุม หรือเป็นคลื่นของความกลัวว่าถ้าเขาไม่เปลี่ยน เราอาจต้องเดินออกไป ผลลัพธ์ที่ได้มักไม่ใช่ความรักที่ลึกขึ้น แต่มันจะกลายเป็นแรงต้านที่ลึกขึ้นเช่นกันค่ะ Manifestation ที่ดีจึงเริ่มจากการตั้งพลังของตัวเองให้มั่นคงก่อน ก่อนที่จะไปเปลี่ยนใคร ก่อนที่จะสื่อสารอะไร คุณต้องรู้คลื่นของตัวเองให้ชัดเจนก่อนค่ะว่า คุณกำลังส่งพลังออกไปตอนที่อยู่ใกล้เขา แล้วคุณรู้ไหมว่าในใจของคุณนั้น มีพลังของการคาดหวัง หรือความวางใจมากกว่ากัน และคลื่นที่คุณส่งออกไปในความเงียบ มันเป็นพลังที่ทำให้อีกคนรู้สึกสบายใจ หรือถูกกดดันกันแน่ Manifestation จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการคิดถึง แล้วจักรวาลจะส่งมาให้ แต่มันคือเรื่องของการปรับจูนพลังของเราให้สามารถอยู่ร่วมกับพลังของอีกคนได้ โดยไม่ปะทะกันค่ะ พลังสองพลังที่แตกต่างกันอาจไม่ต้องเหมือนกัน แต่สามารถอยู่ในสนามเดียวกันได้ มันคล้ายกับเสียงดนตรีที่มีโทนต่างกัน แต่เมื่อเรามาวางเรียงได้ถูกจังหวะ มันกลายเป็นเพลงที่กลมกล่อมหรือน่าฟังมากๆค่ะ นั่นคือเป้าหมายของการ manifest ความสัมพันธ์ ไม่ใช่ให้ทุกอย่างนั้นตรงกับเรา แต่ให้พลังของเรากลายเป็นพื้นที่ที่เขาอยากอยู่ด้วย และถ้าอีกฝ่ายมีความกล้าพอ เขาก็จะค่อยๆจูนพลังของเขาให้มาสอดคล้องกับเราด้วยค่ะ แต่ทั้งหมดนั้นต้องเริ่มจากพลังของเราก่อนเสมอนะคะ เพราะการ manifest ที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ได้จริง ไม่ใช่การยื่นมือออกไปดึงใครเข้ามาค่ะ แต่มันคือการยืนอยู่อย่างมั่นคงในสนามของตัวเอง ด้วยพลังที่ไม่ต้องกด ไม่ต้องเร่ง และไม่ต้องครอบงำ แต่เปล่งมันออกมาด้วยความจริงใจ ความเข้าใจ และจังหวะที่ปล่อยให้คลื่นของเขามีพื้นที่ที่จะเต้นไปด้วยกันค่ะ Manifestation จึงไม่ใช่เรื่องของอนาคตเท่านั้น แต่มันคือพลังหรือคลื่นที่คุณกำลังสร้างอยู่ตอนนี้ค่ะ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่า Manifest มันคือการดึงดูดสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่ความเป็นจริงแล้วคุณกำลัง Manifest ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่แล้วในทุกๆวัน ด้วยคลื่นที่คุณรู้หรือไม่รู้ตัวว่าได้ส่งไป ไม่ใช่แค่อยากให้เขากลับมา ไม่ใช่แค่อยากให้รักของเราดีขึ้นในอนาคต แต่มันคือคุณกำลังส่งพลังออกไปในความสัมพันธ์ที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้ และถ้าคลื่นของคุณนั้นคมพอ บริสุทธิ์พอ แม้คุณจะไม่พูด แม้คุณจะไม่อยู่ตรงนั้น แต่พลังนั้นจะยัง manifest ความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ได้เสมอ Astro Manifestation ดาวเคียงฝัน Feel Whisper เสียงเบาๆจากใจที่อาจเปลี่ยนทั้งสนามพลังของคุณ เพราะเสียงที่เบาพอจะได้ยินเฉพาะคนที่พร้อมจะฟัง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ